ทรัมป์กลับมาแล้ว ตลาดหุ้นจะพังหรือจะพุ่ง จีนจะรอดหรือจะร่วง ซื้อหุ้นอะไรดี คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เขากลับมาแล้วค่ะ และคราวนี้เขามาแบบจัดหนักแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้า ลดภาษี และการกีดกันผู้อพยพ ซึ่งนิกกี้บอกเลยว่าผลกระทบรอบนี้ใหญ่กว่าสมัยแรกอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพรรคของเขาครองเสียงข้างมากในวุฒิสภา และมีโอกาสครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอีกเช่นกัน หรือที่เราเรียกว่า Red Sweep นั่นเองค่ะ การที่เขาครองทั้งสภาบนและสภาล่าง จะทำให้นโยบายต่างๆของทรัมป์แทบไม่มีอุปสรรคใดๆเลยค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐแน่นอนว่าจะได้รับประโยชน์แบบเต็มๆนะคะ เพราะนโยบายหาเสียงหลักของทรัมป์ก็คือการทำให้ Make America Great Again นั่นเองค่ะ โดยทรัมป์จะใช้นโยบายการคลังแบบขยายตัว กระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงมีแผนที่จะลดภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะจะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเติบโตขึ้น โดยทาง Goldman Sachs เนี่ยคาดว่าการลดภาษีจะทำให้รายได้ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากทรัมป์ในสมัยแรกคือ ทรัมป์ให้ความสำคัญกับตลาดหุ้นมากค่ะ จนเรียกว่าเป็น เค พี ไอ หลักของตัวเองเลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นแล้วเราแทบจะพูดได้เต็มปากเลยว่ายังไงยังไงทรัมป์ก็จะหาวิธีมาดันให้ตลาดหุ้นสหรัฐเป็น bull market ต่อไปให้ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐทุกกลุ่มจะได้ประโยชน์นะคะ โดยกลุ่มที่นิกกี้แนะนำให้นักลงทุนต้องระมัดระวังคือกลุ่มของ ไบโอเทค และกลุ่มพลังงานสะอาดค่ะ เพราะนโยบายหลักของทรัมป์คือการควบคุมราคายาค่ะ และอย่างที่เคยเล่าไปอยู่ตลอดตลอดว่าการควบคุมราคายาจะเกิดขึ้นกับยาราคาแพงๆ ที่รักษาโรคยากๆมากกว่ายาโดยทั่วไปค่ะ ดังนั้นผลกรรมจะตกไปอยู่ที่กลุ่มไบโอเทคนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เองเป็นเรื่องที่เราทุกคนน่าจะทราบคือ ทรัมป์ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนค่ะ และจะสนับสนุนพลังงานแบบดั้งเดิมอย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นจะหมายความว่าทรัมป์มีโอกาสที่จะถอนเงินสนับสนุนพลังงานสะอาดทั้งหลายออก ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มพลังงานสะอาดได้รับผลกระทบค่ะ โดยชื่อที่ต้องจับตามองได้แก่ Tesla Rivian และ Lucid ค่ะ ส่วนหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เป็นพิเศษคือกลุ่มของบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้หุ้นที่น่าจับตามองได้แก่ Baker Hughes ExxonMobil ConocoPhillips Devon Energy และ Chevron ค่ะ นอกจากนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศคาดว่าจะทำผลงานได้ดีเช่นกัน เนื่องจากคาดว่าพรรครีพับลิกันจะให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายด้านกลาโหมมากขึ้น โดยหุ้นที่น่าจับตามองได้แก่ Lockheed Martin Northrop Grumman และ อาร์ ที เอ็กซ์ ค่ะ สำหรับสายคริปโตเองก็น่าจะยิ้มออกเหมือนกันค่ะ เพราะทำแกหนุนเต็มที่ โดยหุ้นที่น่าจับตามองได้แก่ Coinbase Marathon Digital Riot Platforms CleanSpark MicroStrategy และ Cipher Mining สำหรับไอเดีย Trump Trade ในส่วนของ อี ที เอฟ นักลงทุนสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่แอป InnovestX ผ่านเมนู Invest Idea อี ที เอฟ ต่างประเทศ และเลือกตรงเมนู Trump Trade และเลือก อี ที เอฟ ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งทางด้าน InnovestX ก็จะระบุเหตุผลให้เราอ่านด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม ผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะทรัมป์เองยังมีนโยบายแบบสุดโต่ง ซึ่งก็คือการทำสงครามการค้า โดยจะเก็บภาษีสำหรับสินค้านำเข้าทั้งหมด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนจะพิเศษหน่อย เพราะทรัมป์จะเก็บภาษีสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทรัมป์กล่าวว่าภาษีนำเข้าสามารถช่วยเพิ่มรายได้ รวมถึงลดการขาดดุลทางการค้าของสหรัฐ และนำการผลิตกลับสู่ประเทศค่ะ แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งว่านโยบายดังกล่าวไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น แต่นิกกี้บอกเลยว่ามันทำได้ง่ายมากๆค่ะ เพราะทรัมป์ได้แสดงให้เราเห็นในสมัยแรกแล้วว่าเขาสามารถกำหนดอัตราภาษีได้เพียงตัวคนเดียวค่ะ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่กล่าวว่ามาตรการดังกล่าวจะทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคจะถูกผลักภาระต้นทุนการนำเข้ามาให้นั่นเองค่ะ โดยก่อนการลงคะแนนเสียงทาง Moody's ระบุว่าอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า หากทรัมป์เป็นประธานาธิบดี และจะสูงขึ้นอีกหากพรรครีพับลิกันชนะการเลือกตั้งค่ะ ส่วนทางด้านเวลฟาโกกล่าวว่าหากประเทศต่างๆมีการตอบโต้และเกิดสงครามการค้าทั่วโลก สหรัฐจะเผชิญกับ stagflation ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ จี ดี พี ปรับตัวลง แต่แรงกดดันด้านราคาเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐตกอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ เพราะใจหนึ่งก็ต้องการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อป้องกันความเสี่ยงของ recession อีกเช่นกัน ส่งผลให้เฟดงานเข้าสุดๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เอง นักเศรษฐศาสตร์หลายคนยังสงสัยว่านโยบายการค้าของทรัมป์สามารถกระตุ้นการจ้างงานในภาคการผลิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์โม้เอาไว้ได้หรือไม่ เพราะการสร้างโรงงานต้องใช้เวลาหลายปี และ automation ทำให้ปัจจุบันโรงงานก็ต้องการคนงานน้อยลงค่ะ โดยการศึกษาวิจัยของสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติสรุปว่า การเก็บภาษีศุลกากรของทรัมป์ในอดีต ไม่สามารถเพิ่มตำแหน่งงานในอุตสาหกรรมที่ได้รับการคุ้มครองของสหรัฐได้ค่ะ นอกจากนโยบายการค้าแล้ว ทรัมป์มีนโยบายที่จะกีดกันและเนรเทศผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารหลายล้านคนอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็ได้กลายเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นักเศรษฐศาสตร์กังวลกันค่ะ เพราะจะทำให้จำนวนแรงงานในสหรัฐลดน้อยลงไปอีกค่ะ โดยทาง Bloomberg Economics ได้ประเมินไว้ว่า การเนรเทศผู้อพยพใหม่หลังปี สองพันยี่สิบ จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐหดตัวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ภายในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือปี สองพันยี่สิบแปด ในขณะที่อุปสงค์ที่ลดลงจากประชากรที่น้อยลง จะทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลงเช่นกัน ขณะที่ผลกระทบน่าจะรุนแรงที่สุดจะตกอยู่กับอุตสาหกรรมเช่น การก่อสร้าง การพักผ่อนหย่อนใจ และการบริการ รวมถึงรัฐต่างๆ เช่น เท็กซัส แคลิฟอร์เนีย และฟลอริดา ซึ่งผู้อพยพเป็นแรงงานส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ ขณะที่หลายคนก็ยังกังขาว่าการส่งตัวผู้อพยพกลับประเทศจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ เพราะทรัมป์ระบุว่าเขาอาจใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐหรือแม้แต่กฎหมาย Alien Enemy Act ของปี หนึ่งเจ็ดเก้าแปด เพื่อดำเนินการตามแผนดังกล่าว ซึ่งสุดท้ายน่าจะต้องเผชิญกับการโต้แย้งในศาลนั่นเองค่ะ ในส่วนของภาษีศุลกากร ทรัมป์เองก็ได้ระบุว่าตัวเลขที่เขาเสนอขึ้นนั้น มักมีไว้เพื่อใช้เป็นปัจจัยในการต่อรองเหมือนกับที่เคยทำในปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตาม แค่คำพูดลอยๆ ก็ได้สร้างความวุ่นวายได้แล้วค่ะ เนื่องจากบริษัทต่างๆ จะต้องรีบเร่งในการเจรจาสัญญาใหม่ และปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานใหม่ เพื่อให้รับมือกับภาษีศุลกากรที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเราไปย้อนดูผลกระทบต่อตลาดหุ้นในปี สองพันสิบแปด จะเห็นภาพได้ชัดเจนค่ะ โดยบริษัทที่พึ่งพาจีนสูงๆมีผลตอบแทนที่ต่ำกว่าบริษัทอื่นๆใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดังนั้นแล้วสิ่งที่นักลงทุนควรทำคือ เปิดดูหุ้นในพอร์ตก่อนเลยว่า เรามีหุ้นตัวไหนที่พึ่งพารายได้จากจีนเยอะๆหรือไม่ค่ะ โดยบริษัทดังๆที่เข้าข่ายได้แก่ ผู้ผลิตชิปเช่น Nvidia Broadcom Qualcomm บริษัทวัสดุเช่น Air Products and Chemicals และ Celanese บริษัทผลิตรถยนต์เช่น Tesla และ BorgWarner และบริษัทอุตสาหกรรมเช่น Otis Worldwide วิธีดูไม่ยากค่ะ เปิดดูชื่อหุ้นในแอป InnovestX ได้เลยค่ะ โดยในแท็บ Overview เขาจะมีบอกสัดส่วนรายได้ให้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาจากประเทศไหนบ้างค่ะ ขณะที่ผลกระทบต่อประเทศอื่นๆ อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนัก แต่ประเทศที่จะเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ จีนนั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่เราทราบๆกันอยู่แล้วว่า ตอนนี้เศรษฐกิจจีนมีสภาพเป็นอย่างไร ไล่ตั้งแต่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่อ่อนแอ ขณะที่อัตราเงินเฟ้อยังคงลดลง จนถึงขั้นเรียกได้ว่าเกิดภาวะเงินฝืดเลยก็ว่าได้ค่ะ แถมด้วยตลาดอสังหาที่ยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้แผนการพึ่งพาตัวเองของรัฐบาลจีนพังไม่เป็นท่าค่ะ จนสุดท้ายจีนต้องกลับลำ โดยหันมาพึ่งพาการส่งออก เพื่อทำให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายการเติบโตที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปช่วงก่อนเกิด Trade War ครั้งที่หนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นการส่งออกสุทธิมีส่วนสนับสนุนการเติบโตของ จี ดี พี จีนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะจีนเน้นพึ่งพาการบริโภคในประเทศเป็นหลักค่ะ อย่างไรก็ตามในปีนี้ การส่งออกสุทธิมีส่วนสนับสนุนการเติบโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วค่ะ ดังนั้นแล้ว การกีดกันการส่งออกจากสหรัฐจะส่งผลกระทบหนักต่อจีนแน่นอนค่ะ เพราะถ้าทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ สหรัฐกับจีนมีแนวโน้มที่จะเลิกทำการค้ากันไปเลยโดยสิ้นเชิง บอกเลยว่างานนี้ดอยกันยาวๆแน่ๆค่ะ แม้ว่ารัฐบาลจีนน่าจะมีการประกาศนโยบายเศรษฐกิจเพิ่มเติมออกมาหลังการประชุม เอ็น พี ซี แต่สุดท้ายแล้ว นิกกี้ยังมองว่านโยบายจะไม่ได้มีผลอะไรมากมาย เพราะคงมาในรูปแบบเดิมๆ ซึ่งเราเห็นมาตลอดว่าไม่ค่อยได้ผลค่ะ นอกจากนี้การตอบโต้สหรัฐในรอบนี้น่าจะจำกัดเหมือนที่จีนทำใน Trade War หนึ่ง เผลอๆจะตอบโต้น้อยลงด้วยซ้ำค่ะ เพราะตอนนี้ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยนะคะ เลยอาจจะต้องพยายามไม่หือไม่อือกับสหรัฐค่ะ ส่วนที่อื่นๆก็จะร้อนๆหนาวๆกันต่อไป เพราะเส้นทางการค้าจะเปลี่ยนไปค่ะ อันดับแรกคือจีนส่งออกไปสหรัฐไม่ได้ จะไปยุโรปก็ไม่ได้อีก เพราะเขาก็กีดกัน ดังนั้นทางเลือกของจีนคือต้องระบายสินค้ามายังเอเชียด้วยกันเองค่ะ บอกเลยว่าไทยโดนผลกระทบเต็มๆแน่นอน แค่ตอนนี้สินค้าจีนก็ตีตลาดไทยกระจุยกระจายอยู่แล้ว แต่ในสมัย ทรัมป์ สองจุดศูนย์ มันจะยิ่งหนักข้อขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนสหรัฐเองก็ย้ายฐานการผลิตออกจากจีน คำถามคือย้ายไปไหน นิกกี้ฟันธงแบบง่ายๆเลยว่าไม่ใช่ไทยแน่ๆ แต่ประเทศที่สหรัฐจะไปคือ อินเดีย อินโด และเวียดนามค่ะ เพราะได้เปรียบทั้งค่าจ้างที่ต่ำกว่า แรงงานที่มีคุณภาพมากกว่า ภาษาอังกฤษก็ดีกว่า แถมทรัพยากรก็เป็นที่ต้องการในปัจจุบันอีกเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเมืองนิ่งค่ะ โดยสรุปแล้วการมาของทรัมป์จะสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดการเงินโลกอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่านโยบายต่างๆจะทำได้จริงหรือไม่ แต่สุดท้ายนิกกี้เชื่อว่าทรัมป์มีความเป็นนักธุรกิจและไม่ได้โง่ค่ะ ดังนั้นเขาพร้อมที่จะเจรจาต่อรองอยู่เสมอ ถ้าสหรัฐได้ประโยชน์ ทำให้สุดท้ายแล้วนิกกี้มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐคือสิ่งที่นักลงทุนต้องลงทุนกันต่อไปเรื่อยๆ ส่วนตลาดอื่นๆต้องเลือกกันให้ดีๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจลงทุนหุ้นสหรัฐรวมถึง อี ที เอฟ นิกกี้แนะนำแอป InnovestX แอปที่จะช่วยให้การลงทุนของคุณง่ายขึ้น ครบครันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยและหุ้นนอก ที่มีให้ลงทุนถึง ยี่สิบสาม ประเทศ สามสิบเอ็ด ตลาด ทั้งสหรัฐ ฮ่องกง ยุโรป และเอเชีย รวมถึงเครื่องมือการลงทุนและข้อมูลข่าวสาร บทวิเคราะห์ Notification ที่ช่วยให้นักลงทุนไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน และที่สำคัญใช้งานง่ายเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยค่ะ ใครสนใจอยากสัมผัสประสบการณ์การลงทุนแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดแอป InnovestX ได้แล้ววันนี้ที่ App Store Google Play Store และ Huawei App Gallery ค่ะ จะซื้อหุ้นนอกทั้งทีก็ต้องมาที่ InnovestX สิคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ